นี้ผมขออนุญาตจะแนะนำให้ข้อมูลของโครงการคนละครึ่งนะฮะเราจะสรุปเป็นอ่าเป็นข้อๆนะฮะก็คือหนึ่งโครงการนี้ต้องท่านก็ต้องลงทะเบียนนะครับแล้วก็ท่านต้องไปดูสิทธิท่านจะอ่าเป็นอยู่ในเงื่อนไขของโครงการนี้หรือเปล่านะฮะโครงการนี้ท่านจะ ได้รับสิทธิ์อะไรบ้างนะครับหนึ่งภาครัฐจะช่วยการใช้จ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะตัวอย่างเช่น สิ่งของราคาหนึ่งร้อยบาทท่านจะได้รับ ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือห้าสิบบาทนะครับแต่ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบต่อคนและก็ต่อวันด้วยนะครับและก็ตลอดโครงการทั้งหมดนะฮะก็ไม่เกิน สามพัน บาทต่อคนตลอดโครงการเลยนะครับแล้วก็เรามาดูวันที่นะฮะวันที่ของโครงการนี้ที่จะทำการเปิดรับลงทะเบียนก็คือวันที่สิบหกตุลาที่จะมาถึงนี้สองห้าหกสามเป็นต้นไปนะครับนะครับผมขออนุญาตให้ท่านผมจะคลิกดูที่ ลงทะเบียนรับสิทธิ์ว่าเราจะสามารถจะทำการลงทะเบียนหรือไม่ในตอนนี้ก่อนที่จะถึง วันที่สิบหกนะฮะ ขออนุญาตนะครับ สำหรับประชาชนนะฮะผมจะรีวิวให้ดู โอเคครับก็มีป๊อปอัพกับข้อความเขียนว่าขออภัยระบบจะ เปิดรับลงทะเบียนวันที่สิบหกตุลาหกสามเวลาหกโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับเห็นไหมครับ ท่านไม่สามารถที่จะลงทะเบียนได้เพราะว่า ตามโครงการดังกล่าวยืนยันแล้วนะครับให้ประชาชนคนที่มีสิทธิ์และก็เงื่อนไขเรามาจะไปดูอีกทีแต่เดี๋ยวนะครับ วันที่สิบหกตุลาหกสามนะฮะ แล้วก็เราไปดูส่วนที่ทางด้านขวาคุณผู้ชมผู้ฟังนะครับจะเริ่มการใช้จ่าย วันที่ยี่สิบสามตุลานะฮะ หลังจากที่ท่านได้ทำการลงทะเบียนแล้วก็ผ่านแล้วนะฮะจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกสามกันทีเดียวก็คือสามเดือนทั้งนี้คือปลายเดือน ปีนี้เองนะฮะแล้วก็ท่านจะได้สิทธิ์ที่ ร้านอาหารเครื่องดื่มสินค้าทั่วไปแล้วก็เข้าร่วมโครงการยกเว้นสลากกินแบ่งรัฐบาลและก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์และก็ยาสูบและบริการนะครับ หัวข้อต่อมานะครับชำระเงินนะฮะจาก G-Wallet บนแอปเป๋าตังที่สำคัญนะครับท่านก็ต้องหมั่นไปดูรหัสผ่านว่าท่านใช้รหัสผ่านหกหลักนี้อะไรบ้างกลัวที่ท่านจะลืมแล้วก็เรามาทำแก้ไขในเบื้องต้นก่อนก่อนเนิ่นๆก่อนที่จะทำการ ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งนะฮะ ทีนี้นะ เราไปดูคู่มือนะฮะของการลงทะเบียนรับสิทธิ์และก็ใช้จ่ายสำหรับประชาชนนะมีอะไรกันบ้างนะครับท่านต้องเก็บข้อมูลจุดนี้ก่อนนะฮะ โอเคผมขออนุญาตกดเข้าไปที่ ไอคอนรูปคนนะฮะ นะครับวิธีการลงทะเบียนสำหรับประชาชนนะที่จริงก็คือจะแบ่งเป็นส่วนของประชาชนทั่วไปที่มีเงื่อนไขและก็มีคุณสมบัติที่ครบและก็ ขั้นตอน สำหรับร้านค้าก็เปิดแล้วนะครับวัน วันที่หนึ่งตุลานี้นะฮะนะครับเราไปดูคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการนะครับหนึ่งมีบัตรประจำตัวประชาชนเป็นบุคคลสัญชาติไทยนะฮะ แล้วก็สองอายุ ตั้งแต่สิบแปดปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียน สามไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิ์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐสามารถตรวจสอบ สนับสนุนเพิ่มเติมจากรัฐได้ที่เว็บไซต์นี้นะฮะ โอเคจำนวนที่สิทธิ์ที่เขา โครงการนี้คือสิบล้านคนนะฮะหรือว่าจนกว่าสิทธิ์จะหมดไปนะฮะ เริ่มตอนไหนเริ่มลงทะเบียนวันที่สิบหกตุลาคมสองห้าหกสามและก็สามารถใช้สิทธิ์ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามตุลานี้ครับเป็นต้นไปนะครับ โอเคท่านจะอยู่ในสิทธิ์และก็เงื่อนไขนี้หรือไม่นะครับที่ผมเอกใจมากๆนั่นคือทุกคนน่าจะ มีบัตรอันนี้อยู่นะฮะบัตรคนจนนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐทีนี้ท่านจะเสียสิทธิ์ในการรับเงิน สามพัน บาทจากโครงการคนละครึ่งแน่นอนนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะฮะท่านสามารถที่จะที่จะทำการลงทะเบียน โครงการคนละครึ่งได้นะครับทีนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับท่าน ได้รับชมและก็เป็นข้อมูลดีๆที่จะนำเสนอให้กับแฟนๆช่อง Hary Channel นะฮะอย่าลืมนะก่อนการ จะจากกันไปวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และก็อย่าลืมนะครับใครมีข้อคิดเห็นยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปกันนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสำหรับสวัสดีครับ